If you're the bird, whenever we pretend it's summer, then I'm the worm. I know the
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงในช่วงครอบครัวสุขสันต์เมล็ดพันธุ์หรรษาอีกแล้วนะคะ วันนี้ โหอะไรเนี่ย
เอาพริกมาฝากจากที่สวน
อะไรอะแชมป์ โห คุณผู้ชมเยอะมาก
<laughs>
สวนเราเหรอ
ใช่แล้วเพิ่งเก็บมาใหม่
เฮ้ยแต่เขาจำได้นะวันนี้ตัวเองเพิ่งปลูกไปไม่นานนี้เองไม่ใช่หรอ
ๆโอ้โหพริกมังกรเจ็ดน้ำ <laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาวางก่อนวางก่อน เฮ้ยเยอะจังอะ สวยด้วย
เนี่ยแป๊บเดียวโตแป๊บเดียวได้เก็บนะฮะ
สวยอะ
<laughs> เนี่ยทำอะไรกินดีวันนี้
<laughs> เรื่องกินเรื่องทำอาหารเนี่ยต้องยกให้ตัวเองดีกว่ากำลังจะแบบคุยกับผู้ชมอยู่พอดีเลยตอนแรกก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออจะคุยเรื่องพริกอยู่พอดีตัวเองเดินมาหูพริกเต็มตะกร้าเลย
เนี่ยอ่ะ เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเรามารู้จักพริกของมังกรเจ็ดน้ำนิดนึงดีกว่า
เออ เอาขายของเหรอ
เนาะ <laughs> ขายนิดนึง
<laughs> อะไรอะไรเนี่ยมาถึงขายของทุเรศ
กลับมาปุ๊บขายของเลยนะพริกมังกรเจ็ดน้ำ03 นะ
ไม่ได้แล้วอ่ะแล้วมันยังไงอันนี้คือเมล็ดพันธุ์พริกมังกรเจ็ดน้ำ 03 ใช่ปะ
อ่า เนี่ยแหละ เนี่ยคือผลผลิตนะผลผลิตของเมล็ดพันธุ์พริกมังกรเจ็ดน้ำ03 นะพริกมังกรเจ็ดน้ำเนี่ยนะฮะคือเอางี้ละกันเรามาคุยกันลักษณะทางสายพันธุ์กันละกันเนาะ
อ่ามันยังไงอ่ะ
ลักษณะทางสายพันธุ์เขาเนี่ยนะ
เอาละครับ
ก็คือ เขามีเขาเรียกว่า มีสภาพต้นที่มีความแข็งแรงสูง นะแต่กิ่งแต่แขนงเนี่ยได้ดีนะทรงพุ่มใหญ่ต้นใหญ่ท่านผู้ชมนะแล้วก็ติด ผลเนี่ยดกมาก
เออเขาเชื่อ
แล้วก็ออกด
เพราะว่ามันมาเยอะมาก
อกให้ผลเนี่ยสม่ำเสมอ ฮะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะพริกเนี่ยมันจะ
ยาวด้วยเนาะ
เวลามันให้ผลผลิตเนี่ยมันจะออกนอกทรงพุ่ม มันจะโชว์ออกมานอกทรงพุ่มเลยถ้าพริกเราเนี่ยอยู่ในทรงพุ่มใช่ไหมฮะมันเก็บยาก นะแต่ตัวนี้นะจะโผล่ออกมานอกทรงพุ่มทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ง่าย
อืม
นะฮะค่าแรงในการเก็บเกี่ยวก็จะน้อยลงนะแล้วก็ผลดิบเนี่ยก็คือสีเขียวเข้มนะครับพอเขาสุกก็เป็นสีแดงสด
สีแดงแต่มันสวยดีเนาะสองสี
ความยาวเนี่ยประมาณ 7-9 เซนก็ประมาณเนี้ยเกือบ 10 เซนนะเป็นขนาดที่ตลาดต้องการ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยที่จะได้มาเนี่ยมันเป็นการเขาเรียก เป็นสายพันธุ์ที่ต้องมีการผสมนะหรือที่เรียกว่า F1 เป็นสายพันธุ์ลูกผสม นะปลูกได้ทุกที่เลย
เออเขาจะถามเผื่อคุณผู้ชมที่สนใจ
ฮะ
ว่ามันปลูกยากหรือเปล่า
ฮะปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทย
ทุกภาค
ทุกภาค
ชอบอากาศร้อนหนาวฝน
นะ เขาอย่างนี้เขาชอบดินร่วนละกัน เนี่ยดินร่วนปนทรายนะการระบายน้ำดีพริกเนี่ยเขาจะใช้น้ำน้อย นะแต่ขาดน้ำไม่ได้
อ๋อ
ก็คือต้องมีน้ำไว้ลดเขาไว้ช่วงที่เขากำลังเจริญเติบโตหรือเขาให้ผลผลิตเนี่ยเราต้องมีน้ำช่วยเขาแต่ไม่จำเป็นต้องมีน้ำเยอะ นะฮะเพียงให้นิดๆหน่อยๆเขาก็สามารถอยู่ได้แล้วก็พริกเนี่ยสายพันธุ์ของมังกรเจ็ดน้ำเราเนี่ยทนแล้งสูง ให้ผลผลิตได้ทั้งปีปลูกได้ทั้งปี
แต่เขาก็เห็นแบบในกรุงเทพเนี้ยช่วงเนี้ยเวลาเดินเข้าซูเปอร์นะคะคุณผู้ชมพริกนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะยิ่งสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ย
นะฮะ โอ้
ถาดหนึ่งมีอยู่จิ๊ดเดียวเนาะ
กิโลหนึ่งเนี่ย
เนาะที่เราเข้าไปกันนะเนาะ
หลักร้อยหลักร้อยนะแต่ขายส่งก็อยู่ประมาณสัก60-70
เออแพงมาก
บาท
เออแต่ว่าถ้าเกิดช่วงฤดูที่มันสวยมันก็สวยหมดทุกที่เนาะแต่ว่าช่วงที่มัน
เนี่ย อืมใช่ มันก็มีจังหวะมีถูกมีแพง นะพริกเนี่ยมีถูกมีแพง แต่ว่าเขาให้ผลผลิตเนี่ยเราเก็บเนี่ยทุกๆ15วัน เนี่ยเวลาเขาให้ผลผลิตเรียบร้อยเนี่ยเราจะเก็บผลผลิตเขาเนี่ยทุกๆ15วันเราจะเก็บทุกเนี้ยไปได้เนี่ยเป็น10-20ครั้งก็ได้ถ้าเราสามารถบำรุงต้นสะสมอาหารแล้วก็ทำให้เขาไม่โทรม
อ๋อ
นะเราก็จะเก็บได้นานแต่ช่วงที่อาจจะอากาศไม่ดีอากาศแห้งบ้างน้ำแล้งนะไม่มีน้ำลดทางพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะพริกก็จะตายหมด พริกก็อาจจะแพงราคาสูงขึ้นมาเลยแต่มันก็มีเทคนิคนะสามารถถนอมอาหารได้พริกเนี่ยนะเก็บไว้
ยังไง
ในตู้เย็น
เออเดี๋ยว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 มีคนเขาบอกว่าพริกเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์มากใช่ป่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าแต่มันก็มีโทษเหมือนกันนะในแง่ของการแบบ
เหรอ อืม
เก็บอาหารเออในแง่ถนอมอาหารอะถ้าถนอมไม่ดีพอดีตัวเองพูดถึงไงเขาก็เลยนึกได้
อ๋อ หมายถึงว่า อ๋อไอ้นั้นเขาว่าเอาไปทำแห้ง
เออทำแห้งไม่แต่เขาบอกว่าของสดก็เหมือนกันนะมันก็อาจจะเกิดเชื้อราอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ของสดถ้ามันมีเชื้อ มันมีเชื้อราถ้ามันมีเชื้อราปน
เออ เหมือนกันกับของแห้ง
อ่า เหมือนกันเหมือนกันถ้ามันมีเชื้อราเราไปเก็บไว้เชื้อราก็อาจจะไปเป็นสารก่อมะเร็งนะ
เออใช
อาจจะไป่เป็นในเรื่องของเป็นพิษกับร่างกายเรา
อัลฟาเขาเรียกว่าอัลฟาท็อกซินเออ
อ่าใช่แต่วิธีการเก็บที่ผมบอกเนี่ยนะสามารถเก็บแล้วก็ปลอดภัยนะแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะสามารถ เอามาประกอบอาหารได้เลย
อืม
นะแล้วก็ง่ายด้วย นะทุกบ้านอาจจะก็คงต้องมีตู้เย็นอยู่แล้วล่ะตู้เย็นนะเราก็เอาพริกเนี่ยนะใส่ในถุงแกง นะถุงแกงก็คือถุงร้อนนะฮะใส่ไปให้เต็มถุงเลยนะแต่ห้ามล้างพริกเนี่ยนะ พอเก็บมาเนี่ยเก็บมาปุ๊บมันต้องมาผึ่งให้แห้งผึ่งให้แห้งเสร็จใส่ถุงเลยครับนะใส่ถุงรัดหนังยางเลยแล้วก็ใส่ไว้ในช่องฟรีซ
ใช่แต่จริงๆตอนแรกอะไอเรื่องการเก็บแบบเนี้ยหญิงก็ไม่รู้นะคะแต่แชมป์เขาบอกวิธีมาก็เลยเออช่วยถนอมพริกได้แบบยาวนานมากเลยอะค่ะคุณผู้ชม
อ่า นะ ได้โอ้โหเป็นปีเลยครับนะถ้าอยู่ในตู้เย็นที่อยู่ในช่องฟรีซเนี่ยนะครับนะแล้วเราอยากจะทานเมื่อไหร่แล้วก็หยิบออกมาตั้งไว้แป๊บเดียวเขาก็ละลายแล้วก็มาปรุงอาหารได้เหมือนเดิมทุกอย่างมาทำน้ำปลาพริกมาทำแกงนะมาทำมาผัดผงผัดเผ็ดได้หมด
อืม เป็นวิธีที่โอเค อ่า
นะ
แต่เมื่อกี้ฉันพูดถึงพวกพริกแห้งกลุ่มพริกแห้งถ้านั้นเก็บนั่นก็คือเราต้องดู
อ่า
ร้านที่เราซื้อแล้วเนาะว่าเขาสะอาดปลอดภัยดีหรือเปล่าเราก็ต้องมองเริ่มต้น
<laughs> ครับ พริกแห้งเนี่ย มันต้องบอกว่าต้องอยู่ที่ราคาบางทีเขาเอาพริกที่มันมีโรคมีพวกโรคกุ้งแห้งโรคพวกเกี่ยวกับเชื้อราเป็นบาดแผลอยู่ที่ตัวพริกแล้วก็ไปตากแดด
อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไง
อ่า
เราจะบอกคุณผู้ชมยังไงว่าให้สังเกตยังไงดีเราถึงจะแบบว่าเออตัดสินใจซื้อ
อันนี้อันนี้ต้องพอมันป่นเป็นแห้งแล้วเนี่ยมันก็ยังสังเกตเห็นนะบาดแผลไอ้ตรงเนี้ยไม่ยากแต่ถ้าเป็นพริกป่นเนี่ย
ใช
มันก็เสี่ยงนะ
่ เพราะว่าเขาเอาพริกเนี่ยที่แบบว่าเกษตรกรไทยชอบปลูกอะก็คือส่วนหนึ่งมันเอามาถูกมาแปรรูปได้หลายอย่างไงไม่ว่าจะเป็นพริกไทยพริกป่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะต่างๆนานาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม อืมใช่ โดยเฉพาะของแห้งแล้วมาปั่นให้เป็นผงเนี่ย
เอออันนั้นไม่สามารถรู้ใช่ป่ะ
เราก็ไม่รู้ไม่รู้เลยว่าที่ไปที่มา
ทำได้อย่างเดียวก็คือเลือกแพคเกจจิ้งที่สะอาดใช่ป่ะ
ฮะ ฮะ ทางที่ดีปลูกไว้กินเอง
เออใช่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 ค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ปลูกไว้เลยปลูกไว้กินเองเนี่ย
ลืม เข้าเรื่องขายของเหมือนเดิม
แล้วก็เอาพริกแดงๆเนี่ยนะไปใส่กระจาดแล้วก็ตากไว้ให้แห้ง
เออใช่
นะแล้วเราก็
แป๊บเดียวเองเนาะได้เยอะแยะแบบตัวเอง
เออ แล้วก็มาตำมาป่นเองเดี๋ยวนี้เครื่องปั่นพริกอะนะเครื่องปั่นแห้งอะก็ไม่กี่ตังค์
เออ
อันเนี้ยชัวร์สุดนะบางคนเขาบอกพริกเนี่ยใช้ยาเยอะพริกเนี่ยเป็นโรคเยอะต้องใช้ยาฆ่าแมลงเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้แบบเป็นไปอย่างที่ถ้าเราคิดทุกอย่างนะการใช้อาหารเสริมบ้างการใช้ผลิตภัณฑ์มาทางเคมีเกษตรเนี่ยมาช่วยให้พริกเขามีความแข็งแรงเนี่ยไอตัวเนี้ยปลอดภัยมันเหมือนกับเขาเรียกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของคนเรา
อาหารเสริม
เออ <laughs> อาหารเสริม
<laughs> อาหารเสริมพูดพูดให้งงเออ
ของที่คนเรากินน่ะ ที่คนเรากินน่ะที่มันเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเม็ดเป็นแคปซูลบ้าง
อ่าค่ะ
นะไอเนี้ยก็เหมือนกัน
ยังเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหมือนกันไอในส่วนของตัวบำรุงนะ
จริงดิ อ๋อ
บำรุงให้เขาแข็งแรงให้ต้นพริกแข็งแรง
และอันนี้ของแชมป์บำรุงปะ
โอ้ยใช้อะไรรู้ไหม
ใช้อะไร
ตูมเดียว139
ตูมเดียว139ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
<laughs> ตูมเดียว 139นี่เป็น
ช่วยอธิบายคนกรุงเทพ
ตูมเดียว139เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทเม็กซาโก
อ่า
นะโดยบริษัทเม็กซาโกเนี่ยมาทำทีวี นะเป็นช่องแม็กซาโก้ทีวีจาน PSI
แล้ว
139
อ๋อแหมมุกทุเรศ
ช่อง 139 ก็เลยพี่แดงเม็กซิโกเราอะนะก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นเขาเรียก ตูมเดียว139 นะไว้สำหรับใช้ในพืชผักพืชผลไม้ผลทุกชนิดพืชไร่แล้วก็ใช้ง่าย
อ๋อ
เคยกินไอ้นี้ไหมฮะลูกอมแบบ อะไรนะที่แก้เจ็บคอ
เฮ้ยงง
ไอ้
พวก
ดีโคดีน นะ
ดีกว่าดีนะเหรอโอ้โหเดี๋ยวเก่าเก่ามากเลยค่ะท่านผู้ชมอ่าประมาณพวกนั้นไมบาซินพวกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เขาเรียก นะฮะเหลือเป็นพวกคอนอันเนี้ย มาสิคล้ายๆอ่ะเม็ดเท่ากันประมาณเท่าเหรียญบาทเนี่ยแล้วก็เอาหย่อนลงไปนะโยนลงไปในน้ำนะมันฟูขึ้นมาเลย
อ่า เม็ดฟูอะไรพวกเนี้ยเหรอเหมือนพวก
อ่าเป็นอีโน
อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
เออแค่นั้นเออเป็นอีโนเนี่ยทีเดียวเลยใส่ไปปุ๊บฉีดพ่นได้เลย
หมายความว่าพริกของแชมป์ก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยเพราะเรา บางทีถ้าเราจะไปซื้ออะไรที่มันเยอะๆใหญ่ๆเป็นขวดฉีดทิ้ง10ไร่เนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับพืชผักสวนครัวไง นะแต่อันเนี้ยง่ายเป็นเม็ดเล็กๆนะน้ำโอ้ไม่แพง 20 บาท30บาท
อืม แพงปะ ไม่ อ๋อแสดงว่าคุ้มเพราะว่า
นะ เล็กๆหมายถึงว่าแบ่งครึ่งนะแบ่งครึ่ง
เพราะว่า
นะถ้าเม็ดหนึ่งเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ได้น้ำ20ลิตรมันอาจจะเยอะไปนะเราทำน้ำ10ลิตรก็แบ่งครึ่งนะก็ประมาณ20บาทครึ่งเม็ด
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเรามีเยอะสักประมาณ สักงานหนึ่งพื้นที่ปลูกสักงานหนึ่งก็น้ำ20ลิตรก็โอเคนะฉีดหมดก็ใส่ไปเม็ดหนึ่งก็40บาทต้นทุน ถูกไหม
อืมก็ถูกเนาะดีกว่าที่เราไปซื้ออีกเนาะเราได้ผลผลิตเยอะแยะเลยสวยด้วย
<laughs> อืม แต่ค่ะเออแต่ครั้งนี้ยเราอยากรู้อะเขาอยากรู้อะว่า
เขาชอบตรงที่มันสวย
พริกเนี่ย
ด้วยวิญญาณ
มันมีประโยชน์อะไรบ้าง
นักจัดดอกไม้ อ่าฮะ
เออคุณค่าทางโภชนาการหรือมันมีประวัติความเป็นมายังไงเนี่ย
เออแต่ถ้าเกิดเรื่องประโยชน์เรื่องโภชนาการเนี่ยเขาก็น่าจะรู้มากกว่าตัวเองใช่ปะใช่ปะ
เออเนาะ เออเออลองดูสินะเนี่ยอ่ะมันดียังไงมันดียังไงมันดียังไง
เออใช่ปะ แต่ว่าไอ้เรื่องพวกแบบว่าปลูกนู่นปลูกนี่อะไรเงี้ยคงสู้ตัวเองไม่ได้เออ
<laughs> เอออ่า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 แล้วกัน
แต่จริงๆแล้วเรื่องพริกเนี้ยค่ะอย่างที่หลายๆคนรู้
อืม อืม
ว่า สรรพคุณของมันที่หลักๆเลยอะที่ทุกคนรู้ก็คือให้ช่วยทำให้รสชาติอาหารนะอร่อยขึ้นมีความเผ็ดร้อนอย่างพริกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ
อืม
ประโยชน์ของมันจริงๆเนี่ยก็คือสารชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าแคปไซซินแคปไซซินมันอยู่ที่ตรงไหน หลายคนคิดว่าพริกเนี้ยความเผ็ดอะมันอยู่ที่เมล็ดใช่ป่ะแล้วก็เปลือกภายนอกเวลาเราแบบว่าซอยหรือว่าเราเอาไปประกอบอาหารแต่จริงๆแล้วว่าความเผ็ดที่แท้จริงอะมันจะอยู่ตรงกลางเวลาเราผ่ากลางอะค่ะ
ตรงไส้มันเหรอ
เราจะเห็นเออใช่ตรงไส้ตรงไส้มาแล้วก็มันจะมีแบบเยื่อขาวๆ
อ๋อ อ่า
ตรงนั้นเป็นสารที่แบบมีประโยชน์สุดๆแล้วก็ไอ้ตรงสารตรงเนี้ยที่ทำให้แบบ พวก นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเอามาพัฒนาเป็นพวกอาหารเสริมเป็
อื มเอามาสกัดอีกทีหนึ่ง
นผลิตภัณฑ์เอามาสกัดใช่เป็นอาหารเสริมอะไรเงี้ยอาหารเสริมแบบ
อืม
เขาเรียกไงอ่ะกินเพื่อ ช่วยทำให้ สลายไขมันหรืออะไรประมาณนี้
<laughs>
อะไรเงี้ยเยอะแยะอะเออมากมายประโยชน์เนี่ยมันก็จะมีที่สำคัญเลยที่ทำให้คนกินพริกเนี่ยยังหน้าเด็กอยู่ตลอดก็เพราะว่ามันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
อ่า
นะคะช่วยทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยไม่เกิดขึ้นมาเร็วหรือทำให้ไม่เกิดเลยถ้าคนที่บริโภคบ่อยๆนะคะแล้วก็ต้องบริโภคแบบว่าถูกหลักโภชนาการนะก็คือไม่สกปรก
อื ม อืม อืมแล้วก็คงจะต้องไม่เผ็ดจนเกินไปเอาแค่เผ็ดพอประมาณเนาะ
สะอาดปราศจากเชื้อรา เผ็ดพอประมาณวันหนึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าประโยชน์สุดนะเราต้องกินเขาบอกต่อคนน่ะที่แพทย์เขาวิจัยมาประมาณ5 กรัมอ่ะ
อืม อืม อ
สัก5กืรัมต่อวันนะมันก็จะมีประโยชน์มากๆเลยอะไรเงี้ยเออ
ม อืมน้ำหนัก 5 กรัมก็ประมาณไม่เยอะนะนิดเดียว
5 กรัมก็ไม่เยอะหมายถึงว่า โดยปริมาณเฉลี่ยไงเราก็ไม่ต้องไปเป๊ะนะไม่ต้องแบบว่าถึงกับเอาไปชั่งแล้วบอกว่าเออต้องกิน5
อืม อืม
กรัมเราจะกินให้มากกว่านี้ก็ได้สำหรับคนที่ชอบแต่ว่าถ้าเกิดเรากินมากเกินไปมันก็ไม่ดีอีกอย่างหนึ่งอะพริกเนี่ยที่สำคัญเลย
อืม
ที่ไม่มีใครรู้
อ้าวแล้วตัวเองรู้ได้ไงเนี่ย
เขารู้เพราะว่าเขาอ่านข้อมูลมาก่อนไง
เออ
เออพริกเนี่ยมันจะมีวิตามินซีเยอะมากและจริงๆมันเยอะกว่าส้มอีกนะ
เออ อืมวิตามินมากกว่าส้มวิตามินซีอ๋อ
เออ ถ้าเรากินสด ถ้าเรากินสด
อ่ะฉันเอาเลยกินเลย
เฮ้ยกินอะไรตอนนี้ล่ะอืมโอเคแล้วก็พริกจะช่วยทำให้เราอารมณ์ดีเพราะว่ามันจะมีสาร
อืม
มันจะทำแบบพอเรากินเข้าไปแล้วอะบริโภคเข้าไปแล้วอะมันจะทำให้เราหลั่งสารเหมือนกับเวลาเราออกกำลังกายอะค่ะมันก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินพริกก็เหมือนกันมันก็ทำให้เราหลั่งสารเอนโดรฟินอะไรเงี้ย
อืม อื ม โอ้คราวนี้เขาไม่ต้องออกกำลังกายแล้ว
ตึง
<laughs> ก่อนนอนเขาก็กินพริกก่อน <laughs> ตอนเย็นๆกินพริก
มันก็ไม่ได้เราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสมดุลต้องกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็
<laughs> อ่าแต่ก็หมายถึงว่า มันช่วยในเรื่องของการหลั่งสารที่มีความสุขขึ้นมา
ใช
นะเวลากินพริกใช่ไหม
่
ฉะนั้นเวลาเราสั่งส้มตำนะคนไหนที่สั่งรสจัดๆเนี่ยแสดงว่า เขา เขากำลังยังไม่
อะไร อะไร
เขายังไม่เขายังแบบยังไม่ happy ยังไม่ค่อยมีความสุขไงเขาอยากมีความสุขก็บอกขอเผ็ดเผ็ดใช่ป่ะ <laughs> พอกินของเผ็ดเผ็ดแล้วโอ้ยค่อยชื่นใจ
เอ้ยแต่มันก็เกี่ยวนะเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งกินเราก็ยิ่งรู้สึกอยากไง
อืม อืม อ
ยิ่งกินแล้วยิ่งมีความรู้สึกต้องการ
ืม แล้วติดไหมติดไหมติดไหมกินพริกเยอะๆติดไหม
เขาบอกว่าถ้ากินไปเรื่อยๆเราก็ต้องการเพิ่มปริมาณมันมากขึ้นเรื่อย
อืมเหมือนยาเสพติดเลยเนาะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าพริกมันจะเป็นอะไรที่แบบสมมติเราบริโภคไปปุ๊บเราก็มีความถ้าเราบริโภคบ่อยๆอ่ะเราก็อยากที่จะแบบว่ากินมันเพิ่มไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอาเป็นว่าให้เราแบบว่ารับประทานใน
อืม อื ม เนี่ยอ่าที่พอดีแหละทุกอีย่างอ่ะแบบว่ายังไงก็ต้องอยู่ที่ความพอดี
ระดับที่พอดีพอด เออมีวิตามินซีเยอะใช่ป่ะแล้วช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตา
นะ อ่า อืม อืม
เขาอะนะ
<laughs> กิน
อายุจะ40แล้วนะเขาเนี่ยตาสายตาเขาเนี่ยยังดีมากเลยวันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะเขาไปจากสุราษฎร์ธานิน
อืม อืม
เขาตรวจสายตานี้แบบว่าไม่มีแบบว่าสายตาเอียงไม่มีสั้นเลยนะ
เออไม่สั้นไม่เอียงเลยอืม
ใช่เพราะกินพริกตั้งแต่เด็ก
อืมแต่เขานี่ครบเลย
แต่นี่ไม่แน่ใจนะว่ากินพริกจากสวนตัวเองแล้วเขาจะแบบว่าสายตาเขาจะสั้นลง พูดเล่นสวยขนาดนี้เออ
โอ้ยมันต้อง มี แหมมันก็ต้องมีประโยชน์ตามนั้นแหละแต่ว่าถ้าเหมือนกับเป็นอะไรนะในเรื่องของตานี่กรรมพันธุ์ไหมมีส่วนไหม
ก็มีส่วน
เนาะแล้วก็ออกการอาจจะเช่นออกแดด นะอยู่กลางแจ้ง
อันนั้นนะด้วยอยู่แล้วแหละ
นะหรืออาจจะอ่านหนังสือในที่แสงสว่างไม่เพียงพออย่างเงี้ย
แต่ว่ามันก็ช่วยได้อาหารมันช่วยได้ไงช่วยให้มันไม่เป็นแบบว่าให้มันเป็นมากขึ้นในลักษณะที่เร็วอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าช่วยค่อยๆยืดยืดระยะเวลาไงให้มันไม่เป็นมากขึ้น
อืม อ่า ครับ อืม อื ม อืม อ่ะเรื่องประโยชน์นี่เราพอรู้แล้วล่ะ
เออ
อ่าคราวนี้ในส่วนของการปรุงอาหารในการประกอบอาหาร
อย่าพึ่งเด้เขายังพูดไม่หมดเลยอ่ะ
อ้าว อ้าวข้อมูลมีเยอะมากเลยเหรอเรื่องพริกเนี่ย
เยอะแต่ว่าเขาเอาสำคัญสำคัญดีกว่าเอาที่แบบว่าให้อันเนี้ยเมื่อกี้ที่บอกว่าสารความเผ็ดที่เรียกว่าแคปไซซินตรงเนี้ยมันจะช่วยในการตื่นให้ร่างกายเราตื่นตัวใช่ป่ะ
อืม
เออแล้วแบบทางการแพทย์เขาสกัดเอาสารเนี้ย มาในรูปของครีมหรือเจลบางคนก็เอาแบบมาทาบรรเทาอาการแบบบรรเทาอาการเจ็บปวดอะไรเงี้ยหรือว่าโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือ
เหรออืม
งูสวัดมันช่วยได้นะ
อ
เอือไอสารตัวเนี้ยมันช่วยได้แต่เขาต้องเอามาสกัดก่อนอืมแล้วก็อีกอันนึงที่ตอนตะกี้เราเขาพูดไปตอนแรกอะว่าเขาเอาสารแคปไซซินตัวเนี้ยมาสกัดเป็นเจลเพื่อใช้นวดลดเซลลูไลท์แต่เขายังไม่เคยเข้าส
ม อืม อ๋อ นวด อ่า
ถาบันนวดตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเข้าสถานที่นวดแต่ว่า
<laughs> เซลลูไลท์คืออะไรล่ะเซลลูไลท์คือ
เซลลูไลท์ก็คือไอ้ที่เนื้อที่มันเป็นผิวเปลือกส้มไง
มี อ๋อที่มันเป็นปุ่ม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 เป็นผิวส้ม
ที่ เออ ที่ผู้หญิงกลัวแบบกลัวมากไงตอนืที่แบบอายุเยอะหรือไม่เยอะอะแต่บางคนผอมนะแต่ว่าก็เห็นนะเป็นผิวเปลือกส้มไง
อ ม อ่า อ๋อ
เออ มันจะเกิดตรงแบบว่าตรงจุดที่สะสมไขมันอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ อืมเขาก็เอาพริกไปสกัด
เขาบอกว่าไอเออไอแคปไซซินที่มันสกัดออกมาได้จากพริกเนี้ย
มา
วงการแพทย์เนี่ยเอามาใช้ร่วมกันกับพวกวงการความงามพวกสถาบันเสริมความงามก็เอาครีมตัวเนี้ยมานวดอะไรเงี้ย
อืม เออ อ
บรรดาผู้หญิงหลายคนที่ชอบเข้าไปสถานที่พวกเนี้ยค่ะก็น่าจะรู้จักแหละเพราะว่ามันจะแบบช่วยลดเพื่อสลายไขมันสลายไขมัน
ื ม อืม ฮะ แล้วถ้าสมมติว่า <laughs> เรา เอาพริกมาตำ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 แล้วไปพอกพอกพอกได้ไหมเนี่ย
ก็แสบสิคุณ ฉลาดไปละ
<laughs> ก็คงไม่ได้นะก็ต้องให้เขามีกระบวน้การทาง
ไม่ได แต่ว่าถ้าเราบริโภคสดอ่ะจริงๆมันก็เข้าไปในร่างกายมันก็ทำให้เราแบบโอเคอยู่แล้วอ่ะ
อ่า เนี่ย อืม มันก็เออมันก็ขับเหงื่อไงพริกเนี่ยขับเหงื่อก็ส่วนรวยก็จะน้อยลงด้วย
มัน มันโอเคอยู่แล้ว ใช่แล้วลองสังเกตดีประเทศที่แบบว่ากินพริกอะหรือว่า
อืม
จุดแหล่งกำเนิดพริกอะเพราะพริกจริงๆมันเริ่มต้นจากอเมริกาทวีปอเมริกาใต้
มาจากที่ อ
พวกกืลุ่มละตินเงี้ยก็จะรูปร่างเปอร์เซ็นต์รูปร่างจะดีกว่าคนยุโรป
ม ฮะ อ๋อหุ่นดีหุ่นดีหุ่นดี
คนไทยก็เหมือนกันเปอร์เซ็นต์จะตัวเล็กพวกฝรั่งหลายคนก็อิจฉานะว่าผู้หญิงไทยผู้ชายไทยจะมีโครงสร้างที่ดีแล้วก็จะอ้วนลงพุง
อืม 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 น้อย
น้อยกว่า
อืมน้อยกว่าฝรั่ง
น้อยกว่าพวกกลุ่มยุโรปเออเพราะว่าเราบริโภค
อืม บริโภคอาหารที่เป็นเขาเรียกมีรสชาติเผ็ดเช่นพริก
ใช่ถูกต้อง
อืม ก็จะทำให้หุ่น slender
ใช่อ่ะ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 เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนตัวเองจะบอกอะไรเมื่อกี้
<laughs> ก็เขาว่าเขาเริ่มจะหิวหิวแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อเห็นพริกแล้วหิวหรือว่ายังไงหรือว่าหิวตั้งแต่ตอนกลับมาแล้ว
ไม่ ตอนที่เขากลับมาเนี่ยเขาก็แวะเก็บพริกใช่ไหมล่ะ
อ่า
แล้วก็แวะตลาดตรงก่อนเข้าปากซอยก็ซื้อกุ้งมาเป็นกุ้งขาว
อ๋อเหรอเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยเขาเดินออกมาข้างนอกนี่ตัวเองกลับมาเขายังไม่รู้เลยเหรอ
อืม เขาใส่ตู้เย็นไว้แล้ว เขาคงใส่ตู้เย็นแล้วก็ถือพริกมาให้ตัวเองนี่ไง
อ๋อเหรอ
นะแต่พริกเนี่ยทำกับข้าวได้โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยหลากหลายชนิดเลย
เออตัวเองเซียนทำอาหาร
เอา
บอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันเอาไปทำอะไรที่มันวาไรตี้
อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ พริกเนี่ย เอาง่ายที่สุดเลยนะน้ำปลาพริก
อ่ะอันนี้เขาก็ทำกันทุกครัวเรือนเนาะเข้าร้านอาหารก็จะมี
เออ น้ำปลาพริกนะ แล้วก็เอาน้ำปลาแท้ๆนะเอาพริกมังกรเจ็ดน้ำนะซึ่งพริกมังกรเจ็ดน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยก็คือเป็นพริกที่เขาเรียกพริกขี้หนูที่มีความหอมเพราะฉะนั้นเวลาทำน้ำปลาพริกเนี่ยมันจะอร่อย นะก็คือเอามาหั่นหั่นหั่น เอาน้ำปลาดีๆใส่ไปก็เสร็จ นะนั่นคือน้ำปลาพริกแต่วันเนี้ยอยากกินก็คือกุ้ง
อืม
อืม
กุ้งอะไรตัวเองซื้อกุ้งอะไรมา
กุ้งผัด กุ้งขาวกุ้งขาว
กุ้งขาว
กุ้งขาวเนี่ยราคาก็ไม่แพงด้วยนะแล้วก็เป็นเมนูที่บางคนเนี่ยก็อาจจะไปทานในตามภัตตาคารนะก็คือ ผัดพริก เกลือ
อ๋อชอบค่ะชอบชอบแชมป์ทำอร่อยมากขอ
<laughs>
confirm อันนี้เรากินบ่อย
กุ้ง กุ้งผัดพริกเกลือ
ใช่แล้วเมนูเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยเนาะว่าในกรุงเทพเนี่ยพวกตามร้านอาหารนี่แบบ
นะ อืม โอ้โห
จานหนึ่งแบบโอ้โหโอ้โห
ราคาเยอะ <laughs> ราคาแพงมาก
อย่างแพงอะค่ะ
นะแต่ผมบอกเลยว่าทำง่ายมากแล้วก็รวดเร็วมาก
เออ
นะฮะ
อืม
งั้นเรา
เอาเลยลุยเลยไปครัวหิวหิวหิวไปเร็วไปเร็วไปเร็วสิ
ไปเข้าครัว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งเพราะว่าผัดพริกกุ้งเนี่ยนะทำในครัวบ้านเราไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้โหกลิ่นมันแบบ
ก็
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเรายกเป็นเตาแก๊สปิกนิกออกมาข้างนอกดีกว่า
อ๋อกลัวคุณผู้ชมจะแบบไม่ไหว ตามพวกเราไปด้วยใช่ป่ะ
นะเพราะว่ามันจะกลิ่นค่อนข้างจะแบบถึงรสถึงชาติแน่นอน
จริงจามมาเชยเชย
นะ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญเลยเนี่ยก็คือ กุ้งกับพริก อ่ะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันดีกว่าครับ
งั้น ตามกันมาเลยค่ะไปเร็วแชมป์ไปเร็วไปเร็วเขาอยู่แล้ว
<laughs> เอาพริกไปด้วย
I live in a dusty city with dust all round my window pane. And though I try to sweep this dust away, little specks remain. The dust of broken bones and broken hearts and homes, discarded bedding slips from all those useless tips.
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ มา
There's dust upon my
ช่วงท้ายของรายการพ่อครัวแปลงร่างแล้ว
<laughs> ก็
ตอนนี้
จากผลผลิตที่เราได้มาก็คือเป็นพริกนะฮะที่เป็นพริกของมังกรเจ็ดน้ำเราเมื่อหลังจากที่เราเก็บมาเนี่ยนะมันก็จะมีทั้งสีเขียวสีแดงนะแต่เมนูวันนี้ที่ผมอยากจะเอามาแนะนำแล้วก็ผมอยากทานด้วยก็คือกุ้งผัดพริกเกลือ
พริก
ซึ่งกุ้งผัดพริกเกลือเนี่ยนะครับก็จะเป็น เมนูที่ทำง่ายรวดเร็วนะฮะเริ่มจากตอนแรกเราก็เนี่ยใช่ไหมส่วนประกอบสำคัญก็คือพริก
พริก
เนี่ยพริกเนี่ยมาหั่น
ก็แล้วแต่กินเผ็ดมากน้อยอะไรอย่างนี้
ฮะ ก็หั่นเหมือนน้ำปลาพริกเนี่ยนะครับ ฮะ ไม่ยาก
ไม่ซูมไม่ซูมอ่ะ อันนี้ใช้ซอยเอาเลยตำได้ไหมแชมป์
ไม่ตำครับไม่ตำเพราะพริก ผัดพริกเกลือเนี่ยมันจะไม่ต้องการให้มีความเผ็ดมาก นะเพราะฉะนั้นเราแค่หั่นให้พอเป็นชิ้นใหญ่ๆนะให้แค่สวยงามแล้วก็ได้กลิ่น
โอ้แล้วที่เราสองคนไปกินแบบตามร้านอาหารแบบที่มันแพงหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้ซอยเอาเนาะ
อ่า
มันดูน่ากินกว่า
อ่านะ
อ้าวแหม
ก็มีพริกละนะก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ถือให้ก่อนไหม
กระเทียม อ่า
เดี๋ยวมันหก
กระเทียมกระเทียมเราก็บุนิดหน่อยนะฮะ บุหยาบหยาบ
โต๊ะใหญ่มาก <laughs> ไม่ได้ไปทำในครัวนะคะ
เมนูนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะฮะว่า พยายามทำนอกบ้าน <laughs> เพราะกลิ่นมันจะอยู่ในบ้านนานมาก เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ไงต่อคะ
ตัวที่3ก็คือหอมเนี่ยหอมตัวนี้นะไปเก็บมาจากที่ศรีสะเกษนะฮะ หอมก็ซอยเลย ซอยหอม ทำกับข้าวเนี่ยเขาบอกว่าอย่าตั้งใจมากถ้าตั้งใจแล้วมันจะไม่อร่อย <laughs> ก็ทำไปเลยนึกอะไรได้ทำไปเลย อืมอืมอืม
เอ๊ะรู้สึกปริมาณต้นหอมจะเยอะกว่าจะเยอะกว่าพริกเนาะ
อืม ต้องเยอะครับ ต้นหอมเวลาผัดแล้วมันจะเหลือน้อย ต้องเยอะหน่อย
โอเค
อ่า เนี่ย
ได้แล้ว
ทุกอย่างเราก็เตรียมเรียบร้อยคราวนี้ขั้นตอนในการทำนะก็ต้องเปิดเตาแก๊สก่อน
ลองขิงช่วย
อืม ใช้ไฟแรงนิดนึงเนี่ยใส่น้ำมันลงไป
น้ำมันนี้ก็คือใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะคะแต่ที่บ้านเราจะเน้นน้ำมันมะกอกเพื่อสุขภาพเพราะอายุเยอะแล้ว
น้ำมันก่อน เสร็จแล้วก็เอาพริกลงไปเลย
พริกกระเทียม อุ้ยลมแรงอะแชมป์
อืม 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 อืม
กุ้งนี่ใช้กุ้งอะไรคะ
กุ้งนี้ก็เป็นกุ้งขาวธรรมดาเนี่ย
บอกคุณผู้ชม
เราจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้นะฮะแต่วันนี้เราอยากทานเป็นตัว
สวยสวย
ครับก็ใส่กุ้งไป อืม อืม อืม
กุ้งตัวใหญ่เนาะ
นะรสชาติอร่อยมาก <laughs> แค่กลิ่นนี่ก็เป็นที่ทราบแล้วนะว่าความอร่อยอร่อยแค่ไหน ฮะใส่เกลือนะผัดพริกเกลือก็คือใส่เกลือปรุงกับเกลือ นะแล้วก็อาจจะเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาหน่อยนึง
พอกล้องเราไปนู่นแล้วนะคะคุณผู้ชม
บอกแก๊สนิดนึง อืม
โอ้ย มีมันกุ้งออกมาเยอะเลยเนาะ
กระทะนี่ พอดีไปที่ญี่ปุ่นมา
เออมีเรื่องจะเล่าค่ะคุณผู้ชมคุณแชมป์นะคะสามี ไปไกลถึงญี่ปุ่นค่ะ
ซื้อมากับ
แต่ว่าเอาของฝากกลับมาบ้านนะคะเป็นกระทะใบนี้ค่ะ
เป็นกระทะใบนี้ฮะ
กระทะวิเศษ ทำของอร่อยมาเยอะแล้ว
นะกุ้งเสร็จก็นี่ใส่ไปเลย ต้นหอม
โอเค หน้าตาเริ่ม มีสีสันละ อ่ะเขาช่วยเช็ค ให้คุณผู้ชมดูด้วยว่ามันงามแค่ไหน เดี๋ยวนะ พริกที่เราทำก็คือพริกที่คุยเมื่อตอนต้นรายการใช่ปะที่มาจากส่วนของแชมป์เอง
ใช สุกแล้วก็ปิดแก๊ส
คราวนี้
พร้อมเสิร์ฟ
ใส่จาน
นะฮะ
อันนี้หลบ
แล้วก็ ใส่จาน
สวยๆค่ะ
มันก็จะเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะเร้าใจนิดนึงในเรื่องของตอนประกอบนะฮะ ถ้าอยู่ ตามสวนตามไร่เนี่ยนะรับรองเลยนะฮะ
ยังไงคะ
คนข้างเคียงนะฮะไร่ข้างๆมากันหมดนะฮะนึกว่ามีงานเลี้ยง เรียบร้อย
ได้แล้ว
นี่ก็คือ
มาโชว์หน่อย
<laughs> กุ้งผัดพริกเกลือ
ผัดพริกของเมล็ดพันธุ์มังกรเสน้ำที่ตัวเองโปรโมทมาตั้งแต่ต้นรายการ
นะ ก็ปลูกง่ายนะพริกนี่ ใครๆก็ปลูกได้นะพริกเป็นพืชที่
สีเขียวก็สวย
เขาเรียกว่าอยู่กับคู่บ้านคู่ครัวเราตลอดอยู่แล้วโดยเฉพาะคนไทยเรานะแล้วก็กับข้าวก็สามารถทำได้ทุกชนิดนะวันนี้ก็ หิวแล้ว
เหมือนกันนี่กลืนน้ำลายอึกอึกอึกเลย
<laughs> สงสัยจะต้อง อาจจะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วก็
และ ใช่สำหรับวันนี้
ในช่วงของนะฮะ
ช่วง
I live in a dusty
ครอบครัว
สุข
city with
สุขสันต์เมล็ด
กับเมล็ดพันธุ์
dust all round my
พันธุ์
หรรษาก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
window pane.
ครับ
And though I try to sweep this dust away, little specks remain.
พบกันใหม่ครั้งหน้า นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The dust of broken bones and broken hearts and homes, discarded bedding slips from all those useless tips. There's dust upon my lips. Spit out the apple, spit out the apple pips. The ashes of their lordships.